ที่เลยมีในลังในรถท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเอาไปนะทิตาเดี๋ยวจะหมดแล้วก่อน5 โมงเย็นจ้า เราต้องมีเมตตาแจกแค่30 องค์ครับภายใน5 โมงเย็นเท่านั้นนะ การต่างๆเองจากวัดโดยตรงอย่างนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะโยมนะ เดี๋ยวก็ได้เต็มที่ครับส่วน1,000,000%จ้า วัตถุมงคลท่านรับจากในวัดทุกวัดนะครับภายในใต้กำแพงวัดเอาไปเถอะครับ หลวงพ่อคงไม่หลอกลวงเรานะแต่ถ้านอกวัด
รถวิ่งลอดช้างพร้อมคาถาลอดท้องช้าง ทำบุญ40 บาท ว่าคาถาเสร็จแล้ววิ่งลอดท้องช้าง ลอดครั้งเดียว
ก็จะประจำอยู่ที่วัดโปรดเจจ้า ถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์หลวงพ่อก็ประจำอยู่ที่วัดบางจากของเรานะ จะนั่งอยู่ที่
สาธุขอให้เฮงเฮงรวยรวย
ด้านหน้า
ไปเดินลอดมาเลยค่ะ รอดมาแล้วนะ รอดแล้วรอดอีก
ร่วมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มาจากปากเกร็ด
ออกมาครับเดี๋ยวออกมาเดี๋ยว
อูเจอเนื้อหน่าอีกแล้ว
ซื้อเลย
ไม่เอา
เก่งเอากล้องอะไรมา
ไอ้แน่ DJI ไง <laughs> ใช่ป่ะใช่ DJI ป่ะเออตัวเล็กดีเนาะ
กำลังเดินไปอยู่ฮะ
พอดีมีคนแก่อาจจะช้าหน่อย มันมีตัวใหญ่กว่านี้ไหม DJI อาซินคิดว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะ อ๋อตัวแค่นี้เองอ๋อ ดูในโปรไฟล์คิดว่าตัวใหญ่คิดว่าตัวเท่าไอ้โกโปรอ่ะ เออ
เจ๊
เดี๋ยวนี้สนใจอะไร
ของเข้าเนี่ยเป็นมันตั้งแต่วันศาสตร์จีน หนักหนักเลย ไปไหนไม่ได้
เออไปลอดท้องช้างไป
ใช่ราคากลับไปรอบสอง
เออ เออลอดท้องช้าง
เหรอ
ตอนนี้ให้ทำอะไรก็ทำ
<laughs> ไปลอดท้องช้างอ่ะลอดท้องช้าง
อาม่าโทรมาชวนบอก หลังแผล ไม่ไหว
เขาบอกเขาจะไม่เล่นแล้ว ไปหาว่าวัด
โทรมาแล้วเหรอ
โทรมาพฤหัสที่แล้ว
<laughs> เอาผ้าที่แล้วเหรอ
บอกไม่ไหว
เราไปหาเขาวันอาทิตย์เนี่ยโอ้ เขามีปัญหากับหมู่กรม เออ <laughs> เราคิดไปก็สงสารเขานะ
ทำอะไรอ่ะ
เขาไม่เล่นไม่ได้หรอกเขาไม่มีอะไรทำเลย
เดี๋ยวขากลับก่อน
ไม่มีอะไรทำ
ถามได้นะคะ
ก็สาลี่เดี๋ยวก็ซื้อสด
อ่า
ๆใหม่ๆสดๆแล้วไปเก็บเผาที่บ้านเรา
เห็นแล้ว <laughs> เก็บไปเก่าที่บ้านเราอ่ะ อ๋อมีของขาย
เดี๋ยว
น้ำตาลสด
วันพุธเนี่ยจะไปทำกายภาพ
เออ
เขานัดไปทำกายภาพ
โอ้โหอันนี้ใหญ่จังเลย
โรงพยาบาล
น่ากิน
เหมือนเนี่ยประสาท
ขากลับนะเสร็จฉันแน่
แล้วก็ไปเดือนหนึ่งเราก็เพิ่งไปนี่เองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ขายจริงไหมเนี่ย
ฮะ
เคอรี่ปั๊บ
เที่ยววันอังคารเนี่ย แล้วที่กลับเมื่อไหร่เนี่ยกลับวันพุธเหรอเรากลับวันอังคาร <laughs> ก็มีจริง เออน่ากิน
หน่อไม้ดองนี่น่าจะอร่อย
อืม
ที่
เดี๋ยวออกมา
เดี๋ยวได้ออกมา เดี๋ยวออกมาหมดพอดี
หมดก็แสดงว่าไม่ใช่ของเรา
ว้าว ถือไปก็เละโรงเรียนกว่าจะกลับ
หมดก็ต้องยอมอืม
หมดเดินเพลินเลยพี่แจ๋วบอกเดินเพลินเลย
เอ้ยเข้า
ว้าว มีป่ามังกร
เอียงไม่ได้เนี่ยเอียงซ้ายขวา
โอ้ยดีไว้เขามีนางแบบเล่นด้วย
<laughs>
<laughs> เราไม่มีนางแบบเลย <laughs> มาถึงแล้วตรงนี้เป็นท่าน้ำ
ไม่ข้ามเลยบอกสิ